สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง พลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงนะครับ คุณอาจกำลังเหนื่อย แต่คุณยังไม่จบครับ หลายคนฟังตรงนี้ แล้วอาจสะอึกนิดนึง เพราะมันจริงกว่าแรงบันดาลใจที่เคยได้ยินมาเยอะ ที่ผมกำลังจะพูดต่อจากนี้ ใช้เวลาแค่ 5 นาทีเท่านั้น แต่เป็น 5 นาทีที่ตั้งใจทำให้คุณได้ดึงพลังตัวเองกลับมา แบบที่นำไปลงมือทำได้จริง ไม่ใช่พลังวูบวาบแล้วหายไปเหมือนเดิม ผมอยากให้คุณคิดว่าคลิปนี้ เป็นเหมือนการจับไหล่ตัวเองเบาๆ แล้วบอกว่า เฮ้ เรายังไปต่อได้ และนี่คือสิ่งที่ช่องพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง ตั้งใจทำเสมอ ไม่ใช่ปลอบให้สบายใจชั่วคราว แต่พาให้กลับมาชัดและแข็งแรงจากข้างใน ก่อนที่เราจะลุกขึ้นไปทำอะไรต่อ ผมอยากให้คุณตั้งสติสักหนึ่งจังหวะครับ ไม่ต้องนั่งสมาธิ ไม่ต้องหลับตา ไม่ต้องพยายามให้สงบทั้งโลก แค่สงบในตัวเองพอ เพราะเวลาที่เราวุ่นวายเกินไป สมองจะเริ่มขยายปัญหาให้ใหญ่กว่าความจริง แล้วก็ทำให้เราเหนื่อยมากกว่าที่ควรเหนื่อย สิ่งที่อยากให้ลองคือหยุดหายใจลึกๆ สั้นๆ แค่2 ครั้ง แล้วถามตัวเองในใจว่า ตอนนี้ ฉันกำลังรู้สึกอะไรอยู่จริงๆ แค่คุณกล้าตอบคำถามนี้ได้ คุณก็เริ่มควบคุมชีวิตตัวเองกลับมาได้แล้วครับ การตั้งสติไม่ใช่เรื่องลอยๆ มันคือการเอาตัวเองกลับมาจากความฟุ้ง ความกลัว ความคิดวนที่ทำให้เราหมดแรง แบบไม่จำเป็น พอเรากลับมาอยู่กับตัวเองได้เพียงแค่10 วินาที ชีวิตมันจะเริ่มนิ่งขึ้นทันที แล้วจากตรงนี้แหละ เราถึงจะเริ่มตั้งใจได้จริงๆ พอเราตั้งสติได้แล้ว ขั้นต่อไปคือการตั้งใจครับ หลายครั้งที่เราเหนื่อย ไม่ได้เหนื่อยเพราะทำเยอะ แต่เหนื่อยเพราะคิดเรื่องหลายเรื่องพร้อมกัน จนสมองมันล้าเกินไป สิ่งที่ผมอยากให้คุณทำตอนนี้ ไม่ใช่การวางแผนชีวิตทั้งปี ไม่ใช่การเปลี่ยนตัวเองทั้งระบบ แต่ให้เลือกแค่ หนึ่งอย่างที่สำคัญจริงๆ ตอนนี้ อย่างเดียวพอครับ ถามตัวเองสั้นๆ ว่า ถ้าฉันจะ ขยับชีวิตวันนี้ได้แค่หนึ่งก้าว ก้าวไหนที่ส่งผลกับฉันที่สุด ไม่ต้องก้าวใหญ่ ไม่ต้องเทียบใคร หลักคิดคือ one simple move เลือกสิ่งเดียวที่ทำวันนี้ คุณจะรู้สึกว่าโอเค อย่างน้อยเรายังเดินหน้าอยู่ พอมีสิ่งเดียวที่ชัด สมองจะไม่หนีไปคิดเรื่องอื่นมั่วซั่ว พลังของคุณจะถูกรวมจุด ไม่แตกกระจาย แล้วคุณจะรู้สึกขึ้นมาทันทีว่า เออ ไหวว่ะ เราไปต่อได้ ก่อนจะลุยต่อ คุณต้องตั้งหลักให้มั่นก่อนนะครับ เพราะถ้าใจเรายังไหว ยังสั่น ยังไม่รู้ทิศ ไม่ว่าแรงฮึดจะแรงแค่ไหน มันก็หายไปอยู่ดี แรงบันดาลใจมันเหมือนประกายไฟครับ จุดติดง่าย แต่ถ้าไม่มีอะไรคอยรองรับ มันก็ดับลงในไม่กี่วินาที สิ่งที่จะให้ไฟมันอยู่ได้นานขึ้น คือฟืนครับ และฟืนของเราก็คือหลักคิดที่ชัดเจนนี่แหละ เวลาที่คนเราเนี่ยมันรู้สึกท้อ รู้สึกลังเล หรือรู้สึกว่าไม่อยากไปต่อจริงๆ ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีความฝันนะครับ ส่วนใหญ่เป็นเพราะเขา ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำไปเพื่ออะไร หรือลืมว่าตัวเองต้องการอะไรจริงๆ พอไม่มีหลัก ทุกอย่างมันดูหนักไปหมด เหนื่อยง่าย หวั่นไหวง่าย แล้วก็หาทางกลับมาไม่ได้ ผมอยากให้คุณลองคิดแบบเรียบง่ายที่สุด ไม่มีศัพท์วิชาการ ไม่มีขั้นตอนวุ่นวาย แค่ตอบคำถามตัวเองนะครับ สองข้อนี้ให้ชัด แค่นี้พอ ข้อแรกนะครับ วันนี้ฉันอยากเป็นคนแบบไหน ไม่ต้องตอบให้ยิ่งใหญ่ ไม่ต้องบอกว่าอยากสำเร็จ อยากรวย อยากเก่งที่สุดในโลก เอาแค่ให้ตรงกับหัวใจในวันนี้ครับ เช่น อยากนิ่งขึ้น หนักแน่นขึ้น ใจเย็นขึ้น หรืออยากเป็นคนที่ไม่หนีปัญหาเหมือนเมื่อก่อน แค่ตอบความจริงในใจตัวเอง ไม่ต้องตอบให้ใครฟังครับ ข้อที่2ครับ ก้าวที่ฉันเลือกเมื่อกี้ จะช่วยให้เข้าใกล้ตัวเองแบบนั้นได้แค่ไหน ตรงไปตรงมามากครับ ถ้าก้าวนั้นช่วยพาคุณไปในทิศที่อยากเป็น แม้จะเป็นแค่ก้าวเล็กๆมันก็คือก้าวที่ใช่ แต่ถ้ามันไม่พาไปไหนเลย หรือแค่ทำเพราะความเคยชิน เพราะความกลัว หรือเพราะความเกรงใจ หรือเพราะหลีกเลี่ยงความจริง คุณจะรู้ทันทีครับว่ามันไม่ใช่ หลักคิดง่ายๆแบบนี้ช่วยให้สมองคุณกลับมาชัดครับ เพราะเมื่อคนมีหลัก ความกลัวจะเบาลง ความลังเลจะหายไปเยอะ และความตั้งใจจะกลับมาคมเหมือนเดิม เหมือนเราปักเสาเข็มก่อนสร้างบ้านนะครับ ถ้าเสาหนักแน่นพอ ไม่ว่าเราจะต่อเติมอะไรด้านบน มันก็ยืนได้มั่นคง ไม่โคลง ไม่ล้มง่าย และที่สำคัญ มันเริ่มต้นได้ทุกครั้งที่ใจเราสั่นครับ พอคุณตั้งหลักได้แบบนี้ ต่อให้วันนี้คุณเหนื่อยแค่ไหน คุณก็ยังยืนได้อย่างมั่นคงพอที่จะลุยต่อ จริงๆครับ ตอนนี้คุณมีสติ มีใจที่เลือกทาง และมีหลักรองรับแล้ว สิ่งต่อไปคือขยับครับ เพราะพลังจริงๆ มันไม่ได้เกิดตอนเราคิดว่าจะทำ มันเกิดตอนเรายอมขยับ แม้เพียงนิดเดียว คนส่วนใหญ่นะครับ จะติดอยู่ตรงนี้ ติดที่รอให้พร้อม ก่อนค่อยเริ่ม รออารมณ์ดี รอเวลา รอทุกอย่างให้นิ่ง แต่ความจริงคือ ไม่มีใครพร้อมเต็มร้อยหรอกครับ แม้แต่คนที่ดูเก่งที่สุด เขาก็เริ่มตอนยังไม่พร้อมเหมือนกัน สิ่งที่ผมอยากให้คุณทำตอนนี้คือ ทำหนึ่งก้าวนั้น ที่คุณเลือกไว้แล้วเมื่อกี้เลย ก้าวเล็กๆ แต่ชัดเจนครับ เช่น หยิบโทรศัพท์ไปทำเรื่องหนึ่งที่ค้างอยู่ เปิดคอมเพื่อเริ่มงานที่ผลักมาหลายวัน เดินไปหยิบน้ำแล้วกลับมานั่งทำต่อให้จบ อะไรก็ได้ที่เป็นการขยับจริงๆครับ ไม่ใช่แค่คิดเล่นๆ แค่คุณทำหนึ่งการเคลื่อนไหวแบบมีสติ สมองจะสลับโหมดทันที จากโหมดหลบ ไปเป็นโหมดลุยครับ แล้วคุณจะรู้สึกเลยว่า เฮ้ย มันไปต่อได้จริงๆนะ ไม่ต้องฮึกเหิม ไม่ต้องตะโกนสู้ แต่แค่เราลงมือแบบเงียบๆแค่นี้ก็ทรงพลังมากกว่าคำที่สู้เป็นร้อยๆเท่าเลยครับ ทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ ตั้งสตินะครับ ตั้งใจ ตั้งหลัก มันถูกออกแบบมาเพื่อพาคุณ มาถึงวินาทีนี้ครับ วินาทีที่คุณเลือกได้ว่า จะหยุดอยู่ที่เดิม หรือจะขยับชีวิตตัวเอง ไปอีกนิดนึง อย่าดูถูกก้าวเล็กๆนะครับ ที่คุณกำลังจะทำ เพราะหลายคนเปลี่ยนชีวิตได้ จากก้าวที่เล็กกว่านี้ด้วยซ้ำ สิ่งสำคัญ ไม่ใช่ว่าคุณเดินเร็วแค่ไหน แต่คือ วันนี้ คุณได้เดินแล้วหรือยัง ถ้าคุณดูคลิปนี้ มาถึงตรงนี้ ผมเชื่อว่าคุณพร้อมกว่าที่คิด ไม่ต้องรอแรงเพิ่ม ไม่ต้องรอวันที่ใช่ เพราะวันที่ใช่คือ เดี๋ยวนี้ครับ ลุกขึ้น ขยับ อย่างตามที่คุณเลือกไว้ แล้วให้ตัวเองเห็นว่า คุณยังไปต่อได้จริงๆนี่คือ5นาทีนะครับที่เราตั้งใจ ให้เป็นแรงพอที่จะพาคุณ เริ่มต้นใหม่อย่างมั่นคง และถ้าครั้งหน้า คุณรู้สึกเหนื่อย สับสน หรือเหมือนแบตจะหมดอีกเมื่อไหร่ กลับมาที่ช่อง พลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ที่นี่ คือพื้นที่ตั้งใจ ที่จะช่วยให้คุณ กลับมายืนตรงนี้ได้ทุกครั้ง แบบไม่ต้องฝืน แบบเป็นตัวคุณจริงๆ แล้วพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ